การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่ คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ 18 มีนาคมนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับถือว่าการงานนะฮะที่หวังไว้นะฮะที่วางสเก็ตด้วนไว้มีมุมดีเลย์ล่าช้าไม่เป็นตามแผนที่ตั้งใจไว้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับถือว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินรายได้ที่รอคอยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ตามใจปรารถนาครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับถือว่าวันนี้นะฮะการกินจุกกินจิกนะฮะมีผลสำคัญใครที่กลัวในเรื่องเกี่ยวข้องกับความอ้วนวันนี้มีสิทธิ์ที่จะพุงป่องได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้น้ำหนักเพิ่มต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการกินการอยู่ที่บริบูรณ์ไปสักนิดหนึ่งนะครับคนที่เกิดวันพุธนะครับถือว่าเป็นวันที่มีเรื่องให้คุณนั้นคุ้นคิดคิดมากวิตกกังวลวิตกจริตนะเรื่องเก่าก็คิดเรื่องใหม่ก็คิดนะฮะเพราะฉะนั้นทำใจให้สบายถึงจะแก้ไขอารมณ์ความคิดที่เป็นปัญหาอยู่นะตรงจุดนี้ไปได้นะครับคนที่เกิดนะฮะวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยจะจับอะไรก็ตามทีทำแบบยักแย่ยักยันนะไม่เอาจริงเอาจังเท่าที่ควรทำให้เรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของความเป็นจริงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะฮะมันมีมุมที่ไม่โดดเด่นในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดนะฮะวันศุกร์นะครับถือว่าเป็นวันที่เหมาะในเรื่องเกี่ยวกับการประสานงานต่างๆนะคะมีมุมที่จะประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องราวใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการพูดคุยเรื่องสำคัญจะเป็นมุมที่ดีที่สุดครับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะถือว่าต้องระวังเรื่องของความเครียดความกดดันเบาหวานความดันโรคหัวใจอะไรก็ตามทีที่เป็นโรคเก่ามีสิทธิ์ที่จะกำเริบได้ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญครับ